รัฐโอนเงินให้แล้วครั้งที่ 2 300 บาท สิทธิ์คนจน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ใครเงินเข้ากันแล้วบ้าง คอมเมนต์รายงานตัวกันด่วนเลยนะคะ สวัสดีค่ะ พบกับบุ๋มในช่อง Mommy Boombim นะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้มาพบกับบุ๋มในวันที่ 12 มีนาคมปี 2567 ค่ะทุกคน คลิปนี้มาแจ้งเตือนข่าวสารดีๆ อีกเช่นเคย ก่อนไปรับชมใครยังไม่เคยกดติดตาม บุ๋มฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะ และถ้าเกิดว่าใครที่ดูคลิปนี้คิดว่าดีมีประโยชน์ช่วยกดแชร์ไปให้บุ๋มด้วยนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเป็นการโอนเงินครั้งที่ 2 นะคะ จากกรมบัญชีกลาง ในโครงการจ่ายเงินสงเคราะห์ปี 67 เพื่อการยังชีพผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อยนั่นเองนะคะ ซึ่งระยะเวลา 9 เดือน เดือนละ 100 บาทด้วยกันนะคะ ก็ตั้งแต่มกราคมถึงกันยายน 67 แต่ว่าจะไม่ได้รวดเดียวนะ จะได้เป็นไตรมาสละ 3 เดือนนั่นเองนะคะ เรียกได้ว่าโอน 3 ครั้งกันเลยนะคะ ซึ่งการโอนเงินนะแต่ละรอบการโอนเงิน แล้วก็ให้แต่ละคนนั้นจะได้ไม่เท่ากันนะคะ ซึ่งบอกเลยว่าคนไหนที่เกิดปี 2507 นะคะ จะได้ไม่เท่าคนอื่นนะ เพราะว่าในส่วนของการโอนเงินนั้นจะยึดตามวันเดือนแล้วก็ปีพศเกิดด้วยนั่นเองนะคะ ซึ่งการ โอนเงินให้ผู้สูงอายุ 60 ปีขึ้นไปนะคะสำหรับคนที่เกิดปีพศ 2507 นั้นนะคะ เกิดก่อน 1 มกราคม 2507 นะคะ ก็คือจะได้รับเต็ม 900 นะคะ ส่วนใครที่เกิดเดือนมกราคมนะคะ1ถึง31 มกราคม 2507 เนี่ย ก็จะได้รับ 800 บาท คนที่เกิดเดือนกุมภาพันธ์ 2507 รับ 700 นะคะ คนที่เกิดเดือนมีนาคมได้รับ 600 เกิดเดือนเมษายน 2507 นะคะ ได้รับ 500 นะคะ มันก็จะลดหลั่นกันไปนะคะ ยึดตาม เดือนเกิดแล้วก็พศเกิดนะคะทุกคน ทีนี้สำหรับการโอนเงินสงเคราะห์นะคะ เขาก็จะแบ่งตามกลุ่มวันเดือนปีเกิดนะคะ วันที่ 12 นะคะสำหรับคนที่เกิดระหว่าง 1 มกราคม 2495 ถึง 31 ธันวาคม 2501 นะคะ ก็จะได้รับในวันนี้นะคะ แต่ต้องผูกพร้อมเพย์นะคะ ต่อมาพรุ่งนี้นะคะก็จะโอนให้คนที่เกิดระหว่าง 1 มกราคม 2502 ถึง 29 กุมภาพันธ์ 2507 นั่นเองนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นคนที่จะได้รับสิทธิ์นะคะ จะต้องเป็นคนที่ยืนยันตัวตนภายใน 26 กุมภาพันธ์ 67 นะคะ หมายถึงว่าคนที่ เคยยืนยันตัวตนไปแล้วได้รับสิทธิ์ปกติในบัตรคนจนนะคะ เดือนละ 300 รูดซื้อสินค้าปกติเนี่ยก็คือรอรับเงินได้เลยไม่ต้องทำอะไร แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่าลืมผูกพร้อมเพย์นะคะ ภายในวันที่ 6 มีนาคมนะคะ แต่ถ้าใครผูกหลังจากวันที่ 6 มีนาคมก็จะได้รับเงินนะคะ ในงวดถัดไปนั่นเองเนาะส่วนการโอนเงินนะคะ งวดที่2เนาะครั้งที่2งวดที่ 2 รอบถัดไปก็คือเดือนมิถุนายน 67 กันเลยนะคะ 11 12 13 มิถุนายน แล้วก็ครั้งสุดท้ายคือ 11 12 13 กันยายน 67 นั่นเองนะคะ แล้วก็ใครที่มีคำถามอยากสอบถามเพิ่มเติมนะคะ โทรไปที่ call center กรมบัญชีกลางเนาะ 022706400 ได้เลยวันและเวลาราชการนะคะ สำหรับพี่ป้านาคนไหนนะคะ เงินเข้ากันแล้วบ้างนะ คอมเมนต์มาพูดคุยกันเพื่อเป็นข้อมูลให้กันได้นะคะ เกิดวันไหนพ.ศ.ไหนเดือนไหนนะคะ ได้เท่าไหร่ก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยเนาะสำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดว่ามีความคืบหน้าของข่าวอื่นๆเพิ่มเติมบุ๋มจะรีบนำมาแจ้งนะคะ ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ